นายวัฒนาซอนพาผู้บาดเจ็บจากเหตุทะเลาะวิวาทของกลุ่มวัยรุ่นในตำบลบ้านบากอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารเข้าให้ปากคำกับตำรวจนะครับ โดยยืนยันว่าเขาและเพื่อนไปเที่ยวงานแข่งเรือที่บ้านนาห้วยกอกก่อนจะเกิดทะเลาะวิวาทตีกันหน้าเวทีจากนั้นก็พากันวิ่งออกมาจากบริเวณงาน แล้วขับขี่จักรยานยนต์พอมาถึงหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการดอนตาลก็มีขวดแก้วมาถูกที่ศีรษะ เพื่อนได้พามารักษาที่โรงพยาบาลดอนตาลแต่ว่ากลุ่มคู่อริเกือบ 20 คนตามมาทะเลาะวิวาทและมีเสียงปาประทัดกันบริเวณหน้าโรงพยาบาลเหตุเกิดเมื่อช่วงค่ำวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา พันตำรวจเอกจิรวัฒน์ปานยิ้มผู้กำกับการสภ.ดอนตาลเปิดเผยว่าผู้บาดเจ็บได้บอกชื่อและลักษณะของผู้ที่คาดว่าเป็นคนลงมือทำร้าย เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เคยมีเรื่องชกต่อยกันเป็นประจำนะครับ ตำรวจชุดสืบสวนจะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี ขณะที่ช่วงเวลาเกิดเหตุนั้นทางโรงพยาบาลมีมาตรการป้องกันเหตุทะเลาะวิวาทและปิดประตูเอาไว้จึงไม่เกิดความเสียหายรุนแรงครับ